Empire of Light ก็สวัสดีครับ เรื่องนี้ผมจะมารีวิวเรื่อง Empire of Light นะครับ ก็เป็นหนังอีกเรื่องนึงที่ผมได้ดูก่อนในโรงนะ อันนี้ผมไปดูในโรง บ้านเรารู้สึกจะเข้าเดือนหน้ามั้งครับ เป็นหนังที่ จะเรียกว่าไงเดียมันเป็นเกี่ยวกับโรงหนังแล้วกัน เกี่ยวกับเรื่องราวที่วนเวียนอยู่รอบโรงหนังของเมือง ใกล้ๆชายเมืองติดชายหาดเมืองหนึ่งนะ อันนี้ก็เป็นหนังของผู้กำกับอย่างแซมเมนเดส ที่ทำSkyfall Spectre อะไรอีกอะ American Beauty ล่าสุดก็1917 แล้วก็อีกมากมาย หลังดูจบอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวเลยนะครับ ส่วนตัวจริงๆ ไม่รู้ใครจะคิดยังไงนะ แต่ขอโทษด้วยถ้าสมมุติแบบคิดต่างนะ ผมไม่ชอบผมไม่ค่อยถูกใจหนังเรื่องนี้เท่าไหร่ เพราะว่ามันดูแล้วแบบ จะพูดยังไงดีอ่ะ มันดูแล้วหงุดหงิดแล้วกัน เพราะว่าบางจุดหลายหลายจุดอ่ะ มันวนเวียน มันอาจจะเป็นเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเข้าไปแล้วเหมือนคาดหวังเรื่องราวที่แบบ เกี่ยวกับโรงหนังอ่ะ ที่โรงภาพยนตร์อ่ะ ที่เป็นการแบบเฮ้ยหลุดไปอีกโลกนึงของการแบบผจญภัยไปอีกโลกนึงที่แบบหลุดแบบทิ้งโลกที่แบบเครียดไว้เบื้อง ถ้า อธิบายไงดี ก็พูดง่ายๆคือทิ้งโลก ที่ ดำมืดอ่ะ ที่เราอยู่ตอนเนี้ย ที่เราแบบเครียดอยู่อ่ะ แล้วเข้าไปดูแบบเข้าไปแบบผ่อนคลายอะไรประมาณนั้นน่ะ คือไอเดียแบบ พูดง่ายๆก็คือที่ฝรั่งเขาเรียกกันก็คือ escape into the movies ที่เขาเรียกกันนะ เรื่องเนี้ย ขออนุญาตพูดเลย ผมไม่ได้รู้สึกแบบไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลยเท่าไหร่นะ ตามที่แบบไอเดียเนี้ย คือหลายจุดอ่ะ ผมรู้สึกว่าเขาผู้กำกับเขา เหมือนกับ จะพูดไงดีอ่ะ เหมือนแบบ ทำไม่ตรงโจทย์อ่ะ แล้วเหมือนเรื่องที่จะไปเล่าแบบ เรื่องราวของ ผู้หญิงคนหนึ่งกับผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็เน้นไปที่เรื่องราวแบบพวกเหยียดสีผิว อันนี้ไม่ได้เหยียดนะ เหยียดสีผิวแล้วแบบสภาพจิตใจของผู้หญิงคนนี้ที่เหมือนกับผ่านอะไรมามากมาย แล้วก็ สิ่งที่ดีของหนังเรื่องนี้แล้วกันมาที่ดีก็ได้ไม่ใช่แย่หมดนะไม่ใช่แย่หมด จริงๆแล้วอ่ะ ช่วงแรกของผมอ่ะผมไม่ค่อยชอบเพราะว่าเหมือนกับมันเล่าเรื่องแบบล่องลอยอะไรของมันก็ไม่รู้ดูไปก็แบบเหมือนรู้สึกแบบยืดยาดแล้วเหมือนกับแบบเนื้อเรื่องมัน ถามว่ามันไปข้างหน้าไหมมันไปนะแต่แบบเราบางจุดอ่ะเหมือนไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ว่าแบบ ไม่ค่อยอินกับความสัมพันธ์แล้วกัน ในบางจุดนะ เหมือนกับดูแล้วแบบไม่ค่อยเชื่อ แล้วเหมือนกับแบบไอ้ที่โรงหนังที่คุณขายไว้ในตัวอย่างอ่ะมันก็แค่แบบวิแต่แบบเหมือนกับแบบเห็นแวบๆอ่ะ ไม่รู้ใครคิดยังไงแต่ผมคิดแบบเนี้ยผมรู้สึกว่าแบบมันน่าผิดหวังอ่ะ น่าจะเป็นหนังเรื่อง น่าจะเป็นหนังที่ ถ้าคิดดูอ่ะอันนี้ถ้าที่จำได้ของแซมเมนเดสอ่ะนี่น่าจะเป็นหนังที่ผมชอบน้อยที่สุดของผลงานของแกเลย อันนี้ก็ขอโทษด้วยแล้วกันมัน ความคิดเห็นส่วนตัว เอาไปต่อแล้วกัน ข้อมาที่ข้อดีกันบ้างข้อดีเรื่องนี้ ผมขออนุญาตอวยเลยแล้วกันงานภาพ โรเจอร์เดอะแบกดีกิน โรเจอร์ดีกิน แบกเลยครับเรื่องนี้แบกเลย มันเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลังคุณดูจบคุณอยากจะไปเที่ยวเมืองนี้ ถึงเมืองจะแบบมันไม่ได้แบบมีวิวสวยงามอะไรมากมายแต่ว่าเป็นเมืองหนึ่งที่ ดูจบแล้วอ่ะ อยากไปเที่ยวแน่นอนเมืองนี้อยู่ที่ไหนอยู่ที่อังกฤษอยู่ที่ มาเกตอยู่ฝั่งรู้สึกจะฝั่ง อีกทิศหนึ่งอ่ะอีกทิศไปอีกทิศหนึ่งของลอนดอนจากแบบฝั่งบริสตอลอะไรพวกเนี้ย เรื่องเนี้ย ส่วนนักแสดงผมรู้สึกแบบ ก็ เหมือนเขาทำตามได้ตามมาตรฐานของเขาอยู่แล้วอ่ะทั้งโอลิเวียโคลแมน จะมีหน้าใหม่ที่ผมแบบไม่ เอาแบบคนไทยไม่เคยเห็นน่ะไมเคิลวอร์ดซึ่ง ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันเพราะว่าผมไม่เคยดูผลงานเขา นะ แล้วก็มีแบบหลายจุดที่ผมรู้สึกว่า อีกเรื่องนึงที่ผมไม่ชอบก็คือ มันรู้สึกว่า มันไม่ได้รู้สึกเติมเต็ม การเข้าไปแบบหลุดเข้าไปโลกของ โรงหนังอ่ะเหมือนจะมา คือมันจะมาดีอ่ะมันจะมาดีจริงๆอ่ะคือตอนแบบเฮ้ยจะจบเรื่องอยู่แล้วอ่ะเหมือนก็แบบเหมือนผู้กำกับว่าแบบเอ้ยกูลืมเล่าอ่ะเดี๋ยวต้องเพิ่มนิดนึงนะเดี๋ยวต้องเพิ่มนิดนึงนะ ผมก็เลยรู้สึกแบบ ถามว่ามันยัดเยียดไหมอ่ะตอนจบ มันไม่ได้ยัดเยียดนะแต่มันแค่รู้สึกว่าแบบ มาช้าไปหน่อยอ่ะ แล้วแบบบางฉากอ่ะ มันเหมือนมันจะอินนะแต่มันก็รู้สึกแบบอินไม่สุดอ่ะ เหมือนก็แบบ เหมือนได้แค่เนี้ย โอ้โหก็ขออภัยที่วิจารณ์ยับเลยแล้วกันเพราะว่าเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าเป็นหนังอีกเรื่องนึงที่ ผมรู้สึกว่าเขา ช่วงแรกๆอ่ะไม่สปอยนะไม่สปอย เหมือนเขาเน้นแบบ อธิบายยังไงไม่ให้สปอยดีอ่ะ เน้นแบบความสัมพันธ์ตัวละครที่ เอาจริงๆผมยังช่วงแรกๆอ่ะเหมือนก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่อ่ะเหมือนยังไม่ค่อยเชื่อ ยังไม่ค่อยแบบ ซื้ออ่ะ เพราะนั้นมันก็เลยทำให้แบบบางช่วงแหละของ เรื่องอ่ะในหลายๆจุดไม่ค่อยอินจะมาอินก็แค่แบบตอนแบบ หนังใกล้จะจบแล้วอะ หนังอะไปหลังครึ่งทางประมาณองค์ 2องค์ 3เป็นต้นไปอ่ะซึ่งก็ ถือว่าน่าผิดหวังสำหรับผมแล้วกันนะครับ ก็เรื่องเนี้ย ผมก็คิดว่า ถ้าจะติดรางวัลออสการ์หรืออะไรถ้าจะเข้ารางวัลแบบเข้าไปชิงรางวัลอะไรเงี้ย ก็เป็นเรื่องงานภาพนี่แหละแต่เขาก็ได้มาเยอะแล้วเขาได้มา2เรื่องติดแล้วเขาได้ไอ้Blade Runner เรื่องนึง Blade Runner 2049แล้วก็1917ซึ่ง ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ภาพของเขาก็ งานภาพของแกก็ดีเหมือนเดิมนะแต่แค่รู้สึกว่า อาจจะเป็นด้วย setting ของฉากเหมือนแบบฉากหลัง ในเมืองนี้ด้วยมั้ง ทำให้ผมรู้สึกว่าเรื่องเก่าๆของแกสวยกว่า สรุปแล้ว Empire of Light เป็นหนัง ที่เกี่ยวกับโรงหนังที่รู้สึกว่า มันเหมือนกับมันไม่ค่อยตอบโจทย์อะ มันไม่ค่อยตอบโจทย์หลายๆในหลายๆจุดทำให้รู้สึกแบบ drop ลงในหลายๆฉาก แต่ยังดีที่ ช่วงท้ายๆคุณ แก้ตัวกลับมาได้อยู่ ก็ถือว่าโอเคครับโอเคอยู่ ก็สำหรับบ้านเรารู้สึกว่าจะฉายในวันที่ ตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าทางช่อง Fox ไอ้ 20th Century Fox Thailand น่ะ จะลงไว้ว่าวันที่ 24 กุมภาพันธ์แต่ผมไปเช็คอีกทีในแอปพวก Major SF เหมือนจะหายไปแล้วนะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะฉายวันไหน ฝากกดติดตามช่องหมาเกะหนังและเพจหมาเกะหนังด้วยนะครับ